ครับก็ตามนโยบายนะครับของผบ.ตร.นะครับ แล้วก็ ของผบ.ทบ.นะครับ ที่ให้ส่วนที่กำลัง ทำงานเรื่องยาเสพติดนะครับสกัดกั้นนะครับ แล้วก็ ปราบปรามนะครับในวันนี้ก็มีเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย มีผู้หา รวมถึง2คนนะครับและได้รับบาดเจ็บ ก็เดี๋ยวทางกองกับ32นะครับ โดย ผู้กำกับ ได้นำหมานะครับปลดลอยแล้วหมาดมกลิ่นมานะครับกองร้อย รองผู้กำกับโตนะครับแล้วก็ทหารทั้งสองหน่วยนะครับ กองภูธร พะเยาเดี๋ยวเราส่วนที่กำลังกัน ก็ตามค้นหา ผู้ต้องหาที่คาดว่าหลบหนีอยู่บริเวณนี้ในเบื้องต้นเนาะก็ขอให้ทุกคนใช้ความระมัดระวังนะครับ ก็ออกไปออกการได้เลยนะครับ เชิญครับ
หมดเลิกแถว
ไอ้ ช้าไปไหน
ครับ
ไอ้โตไอ้
ครับพี่
โตไปไหนวะ ร้อยเวร เอาหมามาพอดีเลยดีแล้ว อย่า
ไม่อย่าฉีดอย่าฉีด
เราถ่าย ถ่ายก็ได้ เอ้ยตัวเขา ที่ไทย ร้อยเวร